ชัดๆน่าจะเป็นแบบโอ้โหอะไรเงี้ยทุกคนจะรับรองไปเย็นๆอย่าแซวดังอันนี้ตับสามร้อยไม่ใช่เสียงสามธรรมดาเจองสามร้อยก็แบบที่เขาเรียกหรือที่เขาบอกแหละค่ะไปค่ะเออเราละค่ะในขาปะคะก็มีบ้างลองสีลองสีไม่เอาไปแล้วก็เดี๋ยวรอถ้าเขาอยากเรียกแฟนเมื่อไหร่ก็เรียกแต่ถ้าเขาพูดว่าเออคุณดาราคุณดาแต่ถ้าเขาบอกว่าอยากถีบไปทั้งชีวิตก็ก็ให้จีบ สนุกค่ะไปทีอัเลยเขาบอกเขาเราไปโอไปทริปตั้งแต่ทริปแรกแล้วตั้งแต่ทริปแรกก่อนทริปแรกไปไหนนะทิปแรกไปฮ่องกงโอ้ไปฮ่องกงไปฮ่องกงไปขออะไรบ้างมั้งจากฮ่องกงอ่ะก็จริงๆก็ไปไปไหว้พระอัสสิเร่มงคลด้วยแหละค่ะก็เริ่มต้นเนาะแล้วก็อยากให้แบบทุกอย่างราบรื่นบอกเล้เดี๋ยวไม่เป็นจริงมนี้เป็นจริงแล้วนะคูุ่ณแล้วก็คือเราไปสถานที่ตามที่แบบ ลงรูปเลยค่ะฮ่องกงก็ใช่ค่ะจริงๆไปหลายที่บางที่ก็ไม่ได้ลงรูปอันนี้คือไปตามรอยใครหรือเปล่าคะในการบู๊ใช่ที่ฮ่องกงเขาจะขึ้นชื่อเรื่องบางทีเรื่องความรักเรื่องแต่ละย่านตามรอยอินเทอร์เน็ตเลยค่ะส่วนใหญ่เพราะว่าในสุดของเขาคนไทยใครเขาก็ไปแก้ชมมาพอเช้าผมแนะนำว่าถ้าแก้ชมวันนี้ก็จะเสริมเรื่องความรักฝั่งหนูเริ่มต้นบนเลยค่ะ ไม่ได้โนไม่ได้โผล่ก็ไปขอแหละค่ะไปขอรูปนะส่วนใหญ่ก็ของานค่ะรวมรวก็ขออีกหนึ่ครั้งน่ะนิดนึงนิดนึ่งขอความรักหรอแล้วมความรักรวมกคนบางกลุก็อยากให้ทุกอย่างเหมือนก็ราบรื่นทั้งทุกอย่างเนาะอาจจะไม่ได้ขอเป็นปริมาณอยากให้ทุกอย่างแบบค่อนข้างสมูทอะไรอย่างนี้พอเสร็จกลับมาก็แพ็กกระเป๋าไปดูปีใหม่ต่อเลยอาะใชเที่ยวเก่งค่ะยอมรับคือช่วงที่เที่ยว เทียวจริงๆคนรอละครเปิดกล้องค่ะตอนนี้พอยังไม่เปิดเราก็กลัวว่าเดี๋ยวถ่ายละครแล้วมันจะยาวก็จะชวนเพื่อนๆชวนผู้จัดก,การอะไรเงี้ยไปเที่ยวเลยเป็นยังไงบ้างเห็นใช้ชีวิตสุดหรูเต็มที่มากดีค่ะก็เหมือนแบบเราไปเราเรา,เราไปทีฝนไปหลายวันค่ะไปสิบวันเลยก็จะได้ไปหลายที่หลายเมืองก็สนุกเช่ารถขับกันอะไรเงี้ยในในบทว่าไปนานพี่ถึงมากชอบบวกเลยค่ะหนูบอกหนูไปสิบเขาบอกว่าหนูไปสองอาทิตย์จะเป็นเรื่องที่เถียงกันตลอดคุณบอกว่าเคนไปสิบเขาบอกว่าสองอาทิตย์อยู่เข้ากัวหลอก ช่มเขาบอกแล้วว่าไปเมืองนอกเดี๋ยวมันไปหลงทางแต่ขอให้อยู่เมืองไทยหลงเขาแล้วสรุปอยู่เมืองไทยต้องหลงเขาแค่คนเดียวไหมครับเบอรจะเมืองนอกหรือเมืองไทยก็หลงทางหมดค่ะเป็นอย่างเขาจะรู้ว่าคนชอบหลงอะไรเงี้ยเพราะนอกเขาก็ห่วงแหละห่วงต่อไม่หลุดเลยอ่ะหลุดหรอไม่หลุดหรอไม่หลุดก็ไม่หลุดเลยแต่ทางนู้นเขาหลุดเยอะทางโ้นเขาบอกว่าทำไมไปไม่ชวนเขาเลยเขาทำงานหรือเปล่าคือจริงๆอย่างคลิปเนี้ยฝนวางแผนกับเพื่อนๆาเป็นแบบเป็นปีแล้วค่ะใช่ เลื่อนงานแล้วเพื่อจะไปดูเราเพราะเรากลัวเราซุ่มซ่ามอย่างนี้อกโอ้โหเขาเลื่อนงานไม่ได้หรอกค่ะได้เห็นเป็นเมนต์ไอจีว่าเจ้หนี้ก็บอกว่าคิดถึงน้อยอืมเขาเขาก็คนเป็นคนเมนต์ค่ะอ๋อก็แซวกันละค่ะเป็นเรื่องปกติระหว่างที่เราเที่ยวอยู่เราได้ดูสัมภาษณ์อย่างเงี้ยได้ดูค่ะได้ดูอย่างงั้นละอย่างงานตอนไปกับศิษย์ส้มเขาก็เปิดตัวผิดเลยนะใช่ค่ะน่ารักดีค่ะเราเราฟังสัมภาษณ์เขาไปที่ต้อง ยิ i, i, pray, ้มไปแบบเขินไปไหมคะเขาจะหยอดตลอดเขาหยอดเก่งเขาหยอดเก่งอะก็ก็เขินค่ะดูสัมภาษณ์ก็เขินแต่เขาเน่ยเขาขั้นรักมากเวลาเราไปนานๆความขี้ในการวิ่งออกอบกแลก็ก็ตลอดก็คุยกันเรื่อยๆค่ะ ก็ทั้งทั้งสองอย่างอยู่เลนถ้าเกิดเราเปิดแมปดูอะไรอยู่ก็จะไม่ค่อยได้คุยแต่ถ้าเกิดว<ม>่าว่างๆก็คุยแต่มาเขาไม่บอกเขาบอกแบบทุกคืนทุกคืนด้วยน้ำเสียงที่เขาบอกว่าให้เราให้มาถามเราเอง <c> uh> เขา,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 าเขาย้อนมาเลยว่าให้มาถามเราเองพูดได้หรอ <c> uh> ได้ที่ไม่ติดที่เราฟังอยู่เขาอาจจะติดไม่ได้ร็จไม่ได้ไม่ได้คือไม่หลอกเขพูดไม่ได้เขาบอกว่าเขาเขาอยากเป็นผู้ชายเท่ๆเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวดูไม่เท่ดูเป็นแม่เลยหรอคือเสียงเป็นแมวเขาก็จะ อุ้ยก็ถามไปนิดนึงถามไม่ต้องอะไรจะถามแต่เขาบอกเองว่าให้มานถามเอาเราเองเขาเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างอ้อนอ้อนเขาก็ประมาณแบบฟันดี้ข้าอะไรอย่างงี้ไม่เอาเดี๋ยวเขาเอาของเรามาเล่าไม่ได้หรอกแต่เขาบอกว่าเราเคยเปลี่ยนเราก็เสียสาเราก็เปลี่ยนนะก็ใช้ได้ก็มีบ้างยกตัวอย่างเสียงสามไปสออ่า ชัดๆน่าจะเป็นแบบฮัลโหลอะไรเงี้ยทุกคนจะรำคาญไปเย็นๆเดี๋แซวดังอันนี้สามสามร้อยไม่ใช่เจ็งสามธรรมดาเจ็งสามร้อยอะไรตรงนี้นะแรงธรรมดาแหละแรงเกินไม่ถามเลยหรอแล้วตอนนี้สรรพนามมันเปลี่ยนหรือยังคะในการเรียกกันและการอย่างเงี้ยครับก็แบบที่เขาเรียกหรือที่เขาบอกแหละค่ะในขาเออเราล่ะในขาปะคะ ก็มีบ้างลองสีลองสีไม่อาวไแล้วแต่เมื่อคบแบบการเปียนชอการจกำลัระหว่างตัวเปลี่ยนอ๋อมันก็มีมุมหวานนีที่ทุกคนแซวเนี่แหละแต่ว่าไอ้ตอนเถียงกันอะไรเงี้ยก็มีค่ะเหมือนเดิมเหมือนเพื่อนอะไรกันแล้วหรอเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกสถานะเปลี่ยนเอออุ้ยอ๋อใช่เขาแรงเขาบอกวาอัปเดตอีกอันหนึ่งด้วยเขาบอกว่าคะแนนเพิ่มหรือยัง เอาจริงๆมันไม่ได้มีให้ขนงคะแนนอะไรไม่ได้เออแต่ว่าคือด้วยสถานะที่ทุกคนแบบถามอะไรเงี้ยคือคนเขาไม่เคยคุยเรื่องนี้<อ>ไม่ได้แบบมาหยิบยกพูดรายการแต่ก<ต>็บอกว่าเป็สถานะคนนะว่เรียกแฟนได้ยังก็เขาก็ไม่ให้เกียรตดเราอะก็เดี๋ยวรอรอถ้าเขาอยากเรียกแฟนเมื่อไหร่ก็เรียกแต่ถ้าเขาพูดว่าเอาเอเแต่ถ้าเขาบอกว่าอ,าอยากฉีบไปทั้งชีวิตก็ก็ให้จีบก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าความสัมภาษณ์ทุกครั้งที่จบไปก็คือบอกไปถามไปเพ่อนด้วว่าที่ทำคะแนนมันเนี่ย เห็นผลบังริยานี<อ>่ก็ตื่นใจตนะื่นใจเนาะระบัดใจไม่รู้อะไรก็รอรอเขาถามค่ะเขาอ,อยากเรียกเมื่อไหร่ก็เมื่อน,นั้นแหละก็คือเรียกแฟนนี่เจ๋งเนาะก็เดี๋ยวรอรอรอฟังจากปากเขาแต่ตว่าตลอดเวลาที่แบบเขาต้องแนนงอะเขาก็แบบมันเป็นทุกอย่างให้เฟิร์นอะนั่งแกะสร้อยไปออรับพิสุลามีลิมแทนพ่อแม่อะไรเงี้ยก็ก็เขาก็เป็นคนน่ารักค่ะเวลาที่อยู่ด้วยกันมันก็จะมีแบบโมเมนต์น <c oughs> <c oughs> อะไรแบบนี้อยู่ด้วยกันตลอดก็ย้อนกับใครมั้งเราเป็นเพื่อนก็ทำอะไรกันทำค่ะแต่ไม่ค่อยมีคนสนใจ่ะเคยคิดไหมว่าจะเห็นอะไรนะครับในมุมนี้ในมุมนี้ความจริงเขาเป็นคนเฮคแคร์แบบนี้อยู่แล้วนะไม่ใช่แค่กับหนูกับทุกคนในกองกับอะไรอเงี้ยแต่วันนี้อาจจะเป็นเพราะทุกคนจับตามองก็เลยมองว่าแบบเออแต่จร uh ิงๆเขาเป็นคนดูแลอย่างนี้อย uh> ู่แล้วดีไหมล่ะดีดีมาก ไบเฟิร์นทูเปลี่ยนไปหรออดูยังไงดูสอบดูวดูอบนี่สอบ่วาอีกอตกจงแข่งติสอีกหรอตจริงเนยังขินอมากกับทุกคนถามคนไปแซวจงเออมันก็รู้สึกว่าเป็นแบบทุกคนก็จับตามองอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะอแต่โมเมนต์ัมันดูแบบว่าโรแมนติกตลอดโมเลย โอ้ใช่ก็เห mm ็นเหมือนกันค่ะอาจจะอาจจะตัวเองก็อาจจะไม่ได้ชินพานีมากนะปกติเราตอบก็จะตอบแต่เรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันก็แปลกใหม่นิดนึงเหมือนกันจริงจริงไม่ยอมถามอ่ะรักพี่ดีด้วยพูดถึงแต่งงานแปลนบ้านบ้านรึยิ่งแล้วใส่อะไดีกับบ้านเสร็จแล้วพี่ดีด้วย สองปันแล้วปีค่ะสองปีถึงฝันแล้วอันนี้เราติดงบทนายใช่ไหมเสร็จก่อนค่ะเสร็จก่อนงบงบหกปีเพิ่มอยู่ในงบเลยค่ะหนูไม่เก่งเลยค่ะเป็นพ่อกับสถาปนิกจัดการทุกอย่างจรคือพ่อต้องแบบต้องนี่นี่นี่คือคนโชคดีที่สถาปนิกเฟิร์นเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่ต้องซื้อหรอกเนาะอันนี้ใช้แค่นี้พออันนี้อะไรเงี้ยทุกคนก็ช่วยกันจนมันอยู่ในงบคนก็เออเอออาอาแล้วก็อู้ดีจังเลยอะไรเงี้ยนายมีส่วนไหมครับกับบ้านหลังนี้ ก็ปรึกษาหลายๆเรื่องมาสักพักแล้วค่ะมมีแบบไปดูก็ตั้งแต่ตอนลงต้นไม้นู่นแหละค่ะในเรื่องของสวนต่างๆอย่างเรื่องของต้นไม้จริงๆส่วนใหญ่คนจเราปรึกษาเรื่องพวกหินอ่อนอะไรเงี้ยอยู่ช่วงหนึ่งก็จะส่งกันไปส่งกันมาเขาก็ถามว่าอันนี้ลายนี้ดีไหมหนูก็ลายนี้ดีไหมอะไรเงี้ยปลูกต้นอะไรไปบ้างครับตันลักได้จ้าเป็นโอรีเป็นสนเป็นอะไรไม่มีต้นรักเนาะค่อยๆที่จะได้หลักใจเราทุกอย่างมาหลักใจที่เรา ได้ดั่งใจทุกอย่างเลยค่ะแต่บางอย่างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะบางทีขนปกน้ําซึมเข้ากําแพงอะไรอย่างนี้เล็กน้อยก็แก้ไปตามเรื่องก็หน<า>ูรวมๆไม่ไม่แน่ใจเลยค่ะก็ประมาณเดิมแหละคือไม่ได้เกินงบไม่ได้อะไรเลยมีวิธีทำไงให้มันรู้สึกเพราะบางทีตลาดบ้านก็จะโดนว่านโดนนี่นั่นบ้านทุกอย เหมือนเฟิร์นรู้ว่าเฟิร์นชอบประมาณเนี้ยที่อยู่แล้วสบายอบอุ่นแล้วก็ง่ายๆแล้วก็ไม่ได้มันก็ยังอยู่ในความต้องการเดิมไม่ได้อยากได้อะไรเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยก็เลยไม่ไม่ได้เกินงบค่ะเามีมา,าปราึกษาเระาเรษฐีก็มีก็ปรึกษากันเรื่อยๆเลยค่ะบางทีแบบเจ้าไหนดีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันใช้และเปลี่ยน แลกเปลี่ยนความคิดกันตลอดเลยใช่ไหมครับเรามแนะนำอะไรบ้านเข้ามาเพราะว่าเขาจะเอาให้ทันมิถุนายนนี้ก็แนะนำว่าสู้ๆนะให้กำลังใจทำไมอ่ะดูเปลี่ยนไปเนาะดูซอฟตนะ์เนาะมันก็มีเขินมากมันก็ไม่ชินไงปกติเ,ออเราก็จะแบบเอ้ยเย้ยวๆยเรื่องงานอะไรเงี้ยวันนี้ก็มีแบบบิดบังรู้จักงานงานนี้ก็ต้องปรับตัวไม่ได้ทำงานนาน เพรดี๋ยวมีงานคู่ด้วยนี่ใช่ป่ะใช่เเราใช่ใช่มันตื่นเต้นพร้อมขนาดไหนกับการออกงานคู่เราเอาจริงๆเราก็ทํางานคู่กันมาตลอดเนาะแต่ว่าพอวันนี้มันก็ทุกคนก็มองเยอะอ่ะมันก็แบบก็ไม่รู้ว่าไปเจอเอาเป็นไงก็เป็นการแต่คู่วันนี้กับคู่นั้นมันต่างกันเลยไล่ก็น่าเสียดีอย่เพิ่งพูดใกล้ถึงแล้วด้วยหน่งเต้นหนึ่งเต้นหนึ่งนิทานอย่างนี้เป็นน่าโอ้ใช่แสดงว่าจะมีโมเมนต์แบบไปจ่านายจ่าให้เห็นกันใช่ไหมครับวันนั้นไม่รู้เลยไม่ได้คิดถึงวันนั้นเลยค่ะ รอดูจะเป็นไงก็เป็นปล่อยให้มันเป็นไปเพืคิดไหมว่าใครจะเขินกกันถ้าจะต้องมานั่งหแบบว่าสป,ปอร์ตไลท์จับมือคู่ค้อมกันในวันนี้หนูว่าเขาเขินกว่าอ๋ะ<ม>หนูจะขี้เกียจก่อนนิดนึงเออปูอเขาเก็บทรงไม่อยู่นะอืมเขาชอบแบบยิ้มแล้วแบบแทุกครั้งทุกครั้งเราจะเห็นใชเม่มเปญแอคของเขาเวลาตอบสื่อแล้วแบบเดอร์โดนจี้คือจ่อให้ไปไหนด้วยกันแล้วแบบ ถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนเขินกว่าจริงๆหนูก็เขินหนูก็จะนิ่งๆอะไรเงี้ยเขาจะยิ้มเก็บประการอยู่เออกัดกัดลิ้นไว้ก่อนเออเหมือนเหมือนเวลาลงรูปเหมือนกันนายเขาบอกว่าทำไมไม่ยอมลงรูปเขาบอกว่าอยากเก็บแบบนี้มาคนจาคนเดียวใช่ทำไมเขาจงขนาดนั้นเลยอ่ะเรา คือบางทีหนูไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องลงรูปอะไรกันก็ลงกันเป็นวาระโอกาสเวลาอยู่ด้วยกันได้เจอกันบางทีต่างคนต่างทํางานทั้งวันนะเนาะแล้วพอได้เจอกันทานข้าวเย็นอะไรเงี้ยมันก็อยากอยู่ด้วยกันตรงนั้นพูดคุยกันก็เลยไม่ได้มานั่งโฟกัสว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องลงรูปต้องไลน์ชอบเก็บโมเมนต์ด้วยกันทั้งคู่เลยใช่ไหมคะไม่ไม่เน้ถ่ายรูปเลยเน้นเก็บโมเมนต์ก็ตัวด้วยก็รูปถ่ายเล่นๆกันก็มีอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบก็เก็บไว้เป็นความทรงจำมีบ้าง เรามีอะไรบ้างปีนี้อัปเดดตคผลงานเหรอคะจริงๆก็รอละครเปิดกล้องเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ก็รอบทก็เลยยังแบบไม่ได้เปิดถึงว่าจะได้ทำงานที่ไหนละครเหรอก็จะมีเาตอนนี้ฝั่งคนยังยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ไม่ได้ทราบก็จริงจริงที่มีอยู่สองสองเรื่องที่มีแพนเดิมก็คนคิดว่าก็น่าจะแน่นปีนี้ถ้าถ้าได้เปิดนะคะถ้าบทเสร็จอะไรเงี้ยเราเป็นตำนานสองปีต้องจองตัวอะไย่างมีเกิดขึ้นมั ไม่แล้วค่ะไม่ลวค่ะเพราะว่าสมิธรหมดไม่หายแล้วไม่หายแล้วแล้วก็โอ้ตอนนี้ได้ค่ะตอนนี้ได้แต่รอสองอันนี้เปิดก่อนก็คือมีคิวได้เลยได้ค่ะได้โอเคโอเคขอบุญกคน